สอบเท่านั้น
รีวิวหนึ่งลูกใหม่หนึ่ง
รีวิวหนึ่งลูกใหม่หนึ่งจะบอกว่าได้รีวิวมาจะปีกว่าแล้วตัวเนี้ย นะคะลูกค้า อันนี้ขออนุญาตเปิดทำรีวิวใหม่อัปเดตล็อตใหม่ให้ชมนะลูกค้าเพราะว่าตัวนี้วิไม่ได้ ทำมาเป็นปีแล้ววะตั้งแต่นั่งอยู่ข้างนอกอ่ะ
สวัสดีค่ะเพิ่งมามีงานอะไรบ้างคะแอดวี
สวัสดีค่ะ พี่อะไรเอ่ยโอ้ยพี่แอนกาญจนา สวัสดีค่ะโอ้ยโดนขาพี่ วันนี้วิจะเปิดเดี๋ยวมีเปิดอันนี้ให้ด้วยนะลูกค้างานเซต P100 นะงานไหมพรมคลุมตัวยาวเดี๋ยวเปิดให้แล้วก็มืดสักครู่เปิด 602A แม่สเวตเตอร์ฮูดหญิง100โล นะสเวตเตอร์ฮูดหญิง100กิโลแม่ค่ะ 3,500 ค่าส่งเท่าไหร่ส่งไปที่ไหนคะ
เหมือนลูกค้า 8,500นะคะ
ค่ะ อันนี้ส่งฟรีนะลูกรีวิว อุ้ย เกินไปป้าแก
ใช่หรือเปล่า
ติดมาไปติดมาไปติดมา
ใช่หรือเปล่า
กางเกงคอตตอน100กิโลของคุณผู้ชายนะคะตัวนี้ ลูกค้า1เอ้ยไม่ใช่100กิโล90กิโลไปกด
เย้
ดิกกี้ค่ะ คอตตอนชายดิกกี้ออกหนึ่ง
ลายแบบ
เลิศเลิศสมบูรณ์มากลูกค้า นะมีลูกใหม่หนึ่งและรีวิวหนึ่งต่อด้วยของพี่เลยอันนี้เป็นของ Uniqlo นะของ Uniqlo นะตัวนี้ทรงสวยมาก feel กางเกงแบบ
ยูนิโค
ชิโน
เท่าไหร่คะคอตตอนไทย
8,500 ค่ะพี่วินตัวนี้ 8,500 น่าจะเหลือแค่รหัสนี้ละพี่ตัวนี้งานญี่ปุ่นนะคะงานญี่ปุ่นป้ายโกลด งานญี่ปุ่นป้ายโกลด90กิโลเลยนะคะตัวนี้บอกก่อนเลยว่าไซส์น้องดีมาก โปโลค่ะ โอ้ไม่ผิดหวังว่ะ
แค่เปิดหัวมา
หัวออกเยอะมากอ่ะอันนี้ของพี่ของ Uniqlo อีกแล้วคุณนะ มาอีกแล้วค่ะของ Uniqlo ค่ะแล้วไซส์ดีมากลูกค้า
ต่อเลยเอสวิน
ไหนของตัวพี่เหรอโอ้ยใช่ อันนี้ของเอ็ดวินค่ะนะเอ้ยค่ะนะ
คณะ
ค่ะนะหมูกรอบ
หมู
อันนี้ของเอ็ดวินนะคะ
ทรงจะหิวแต่ไม่ใช่
อุ๊ย คือจะบอกว่างานน้องจึ้งมากลูกค้า สวยพี่ดูทรงไปก่อนถ้าถูกใจใช่เลยก็เอาเลยแม่เนี่ยทรงสไตล์แบบชิโน สไตล์แบบว่าสแล็กชายใส่ทำงานใส่เที่ยวได้ใส่ match กับเชิ้ตใส่ match กับแบบเสื้อโปโลคอปกได้หมดนะคะสไตล์แบบคุณผู้ชาย
เอวเขาดีมาก
สวยๆอุ๊ยอันนี้สวยนะใครรู้จักแบรนด์ ป้ายโลโก้ big big เลยนะคะป้ายโลโก้ big big เลยค่ะ นี่ นางเป็น cotton ที่แบบว่าแม่อาจจะไม่ใช่แบบว่าบางตัวคือนางจะมีความ cotton ผสมนะลูกค้า cotton ผสมก็มีนะลูกค้าจ๋ามีลินินติดไปด้วยนะคะอันนี้ Uniqlo มาอีกแล้ว Uniqlo มาอีกแล้วทรงสวยมากพี่นี่ดูดิ สวยมากสวยมากลูกค้า ตัวนี้งาน cotton กางเกงขายาวนะ กางเกงขายาว cotton ชาย Uniqlo มาอีกแล้ว ลูกค้าจ๋า ของ Uniqlo ทางนั้นเลยนะคะไปรุ้นแบรนด์กันได้นะแม่รุ้นแบรนด์กันได้ค่ะ รุ้นแบรนด์ได้ทรงสไตล์แบบขากระบอกนะคะทรงสไตล์ขากระบอกชิโนนะคะ
Uniqlo ค่ะ
Uniqlo ค่ะมาอีกแล้ว สวยมากแม่ นี่ สีครีมส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีสุภาพเนาะสีครีม สีกรม สีขาวสีโอ้เยอะแยะมากมาย สีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนสีดำนะคะ
อาดิดาส
Adidas ค่ะ อุ้ย Adidas โอ้แค่ Adidas ก็คุ้มแล้วนะลูกค้า อันนี้ Uniqlo จ้ะ
แต่ดิกี้ก็
แพงนะ
ใช่
กางเกง cotton Dickies อ่ะหนึ่งตัวจะเป็นกี่พันนะ <laughs> อ๋อทรงสวยมากพี่ ทรงสไตล์ค่ะ กระบอกเล็กกระบอกกลางนะคะ กระบอกเล็กกระบอกกลางนะคะ ลูกค้า ผ้าโอเคเลย มีความใหม่แบบว่าตีตำหนิให้นะ1-20% 1-20%ค่ะพี่ค่ะ โดยเฉลี่ยแล้วผ้านี่คือเนียบมาก เอาไปรีดไอน้ำอ่ะพี่ผ้าขึ้นเงาเลยอ่ะ ผ้าขึ้นเงาแล้วสวยเลยนะคะ สไตล์กางเกงทำงานใส่ match กับ ลุคไปเที่ยวได้ match กับเชิ้ต match กับโปโลคอปปกได้นะคะ หรือว่าใครชอบแต่งตัวเก่งๆก็โอ้ match ได้หลาย หลายลุคเลยตัวนี้ อันนี้ของ GU ค่ะ
GU
GU ค่ะ มาอีกแล้วอู้สวยมากทรงสวยมากพี่ อันนี้คือ
Uniqlo ค่ะ
อา Uniqlo มาเลย Uniqlo ต่อเลยค่ะ Uniqlo ต่อเลยค่ะ ลูกค้า โอ้ มีแต่ทรงสวยๆเลยแม่ ไม่รู้แหละลูกค้าตัวเนี้ยถ้าใครหางานกางเกง cotton นะลูกค้าขาเล่นรหัสนี้ได้เลย GOAT ค่ะ GOAT 402A นะคะ 90 กิโล GOAT 402A 90 กิโลนะคะ ลูกค้า
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคา 8,500 บาทค่ะ ลูกค้า 8,500 นะคะ รีวิวส่งให้ฟรี
แก๊ป
GAP ค่ะ อันนี้ของพี่ของ Uniqlo แต่เป็นป้ายเก่าๆหน่อย ป้ายวินเทจเลย นี่ไงบอกแล้วว่ามันมีลินินมาด้วย อันนี้เป็นผ้าลินินนะพี่โอ้ยขอโทษขอโทษ อันนี้ผ้าลินิน
ลูกรีวิวส่งให้ฟรี
รีวิวส่งให้ฟรีค่ะพี่
ออ่าง 11
รีวิวส่งให้ฟรีออ่าง11ออ่าง11ลูกรีวิวส่งให้ฟรีกางเกง cotton ชายญี่ปุ่นมีงานป้ายนี้ป้ายเดียว
8,500 บาทเท่านั้น เอ็ดวินค่ะ
ใช่ เอ็ดวินค่ะ ตัวที่สองแล้ว โอ้ยลูกค้า Uniqlo อีกเยอะเลย แม่ 8,500 รีวิวส่งให้ฟรีออ่าง11 8,500 บาท งานสไตล์กางเกงแบบอย่างเงี้ย งานสวยมากเลยพี่ นะตำหนิตีให้ประมาณ 1-20% 1-20% เอาไปรีดนะงานสวยเนียบกริบขึ้นเงาเลยแหละ คอตตอนเนื้อผ้าเขาดีมากพี่ คอตตอนเนื้อผ้าดีมากอะนะคะเนี่ยทรงแบบทรงสวยเลย ขากระบอกดีสวยมาก
กางเกงยีนสี KWE ค่ะ มีไหม
60504ลองดูซิ504มีไหมน้องแพร504เช็คให้สักครู่นะ
ลูกค้าถามว่ารีวิวเสื้อช่างยังคะ
เสื้อช่างเหรอแม่108ใช่ไหม
KWE ไม่มีค่ะ
KWE หมดแล้วนะคะต้องรอเปิดจองเลย Uniqlo ค่ะ10อุ้ย
โคค่ะ นิโคค่ะ
Adidas Uniqlo ค่ะต่อด้วยของพี่เลยตัวนี้ของ Adidas ค่ะ อันนี้เป็นกางเกงสไตล์แบบไปตีกอล์ฟนะคะตีกอล์ฟอันนี้ของ Adidas <laughs> สำเนียงจังได้นะคะ
กอล์ฟ
ยา
ลูกค้าถามว่าเปิด KWE ไหมเกงยืดสิ หมดใช่ปะ
หมดครับยังไม่ได้เปิดนะวันนี้แม่พี่ปอนว่าอะไรนะพี่มองไม่เห็นเมื่อกี้อะไรนะพี่ปอนว่าไงนะ
เปิดพี่ปอนบอกว่าหมดไหมคะ
อ๋อพี่ปอนไม่ได้เปิดของมันหมดเด้504ใช่ไหมล่ะยีนหญิง ยีนสียีนสีหญิงไม่ได้เปิดจ้ะแต่ว่าเดี๋ยวหนูจะมีอันนี้นะ จะถึงรอบวันเปิดจ้ะ โอ้ my god อันนี้ของฟิล่า ของฟิล่าค่ะตัวนี้อุ้ยแพงมาก เมื่อกี้แค่เจอดีดาสไปก็แพงแล้วนะ <laughs> เจอของฟิล่าด้วย มีกางเกงสไตล์แบบตีกอล์ฟไปด้วย
โกลเด้นแบร์ค่ะ
Golden Bear ค่ะ อันนี้ของ GU ครับ อันนี้ของ GU ครับทรงสวยมากเลยพี่ GU นะตัวนี้แม่ขา กางเกงคอตตอนชายของไปโกดสวยนะ ค่อนข้างใหม่เลยแหละ 1-20% ไปตีเฉลี่ยประมาณ 1-20% อาจจะมีแบบว่า มันมีพวกกางเกงแบบสไตล์เอวจัมอย่างเงี้ย
ยูนิโคค่ะ
ยางยืด Uniqlo ค่ะพวกยางยืดอะไรอย่างเงี้ยก็ตีตำหนิไป ยางตายเนาะ ตีตำหนิพวกยางตายพวกที่มีซีฟอะไรอย่างเงี้ยแม่ รีวิวลูกนี้ส่งฟรี
KW 602A ลูกรีวิวลูกนี้ส่งฟรีไหมคะ
ไม่ได้ส่งฟรีครับแต่ว่าให้ราคาจาก 4,500 เหลือ 3,500 พี่ว่าอะไรคุ้มกว่ากันนะ <laughs> ถ้าส่งฟรีก็ค่าส่งก็แค่แบบว่า
300
300-400 แต่เนี้ยหนูให้ส่วนลด1,000นะ อันไหนคุ้มกว่ากันล่ะ <laughs> อันนี้ของ Uniqlo ค่ะ
ยูนิโคค่ะ
Uniqlo ต่อเลยตัวที่3.8 ล้าน
ออ่าง11ค่ะ
<laughs> อ๋ออ่าง11ค่ะ ลูกค้าถามเหรอนึกว่ามีลูกค้ารับแล้วเพราะว่าอันนี้สวยมากกางเกงคอตตอนชาย90 กิโลแม่ เอ็ดวินค่ะ ตัวที่3แล้ว
ออกเยอะมาก
เอ็ดวินตัวที่ 3 แล้วต่อด้วย
แล้วต่อด้วย Uniqlo
Uniqlo ค่ะ GU ก็ประมาณ10หลอกเล่น เยอะอยู่อ่ะ ไม่ได้ดูละเอียดนะลูกค้า โชว์ให้ดูทรงก่อนนะคะพวก Uniqlo GU แล้วก็พวกงานแบรนด์กีฬาอย่างเงี้ย พวก Adidas Fila เนาะที่เจอเมื่อกี้นะคะ ก็มีงานแบรนด์ออกเยอะนะ โอ้แล้วก็เนี่ยพวกแบรนด์ ที่เขาเป็นห้องเสื้อห้องตัดเย็บอะไรแม่ก็ไปเช็คกันได้นะ เนี่ยทรงมันสวยมากเลยพี่ นะกางเกงคอตตอนชายค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะแม่ค่ะ ตัวนี้ 90 โลพี่ ตัวนี้ 90 โลมีแค่งานญี่ปุ่นป้ายนี้ป้ายเดียว ลูกนี้ ลูกนี้ลูกหนึ่งแล้วก็ลูกใหม่ลูกหนึ่งรีวิวส่งฟรี 8,500 รีวิวส่งฟรี 8,500 ค่ะ พี่เอาได้เอาเลย เพราะว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าล็อตใหม่จะมีเข้ามาหรือเปล่า
รับรีวิวพิมพ์ออ่าง11
ออ่าง11ค่ะ พี่ฟ้าหลังฝน รับรีวิวออ่าง11ค่ะ พี่เพราะงานมันสวยมาก
แล้วพี่จะไม่ผิดนะพี่
ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังไม่เสียใจ เพราะงานทรงสวยมาก
นิกกี้ออก
อัน
เอ็ดวินออกโคออก
นั่นไง เอ็ดวิน3ตัวพี่
แกได้แบร์ออก
โกลเด้นแบร์ GU โอ้
อาดิดาสออกวิลล่าออก
ใช่ แม่
อะไรออก บอกพี่เขาพี่มาอ่าง11เลย
พี่มออ่าง11ให้วิหน่อยครับออ่าง11ครับออ่าง11ครับ ลูกรีวิวส่งให้ฟรีไปเลย ลูกรีวิวส่งให้ฟรีไปเลยครับ ตัวนี้
คนคุ้มมาก
เอาได้เลยค่ะ เนี่ยแม่ดูทรงนะ มีแค่งานนี้แหละพี่ที่เป็นงานญี่ปุ่นตอนนี้นะ พี่ค่ะแล้วงานสวยมากผ้าใหม่เลยแหละ นะคะ ลูกค้า เนี่ยวิตีตำหนิให้ประมาณ 20% นะพี่ พี่ฟ้าหลังฝนพี่มาอ่าง11ให้พี่หน่อย
เดี๋ยวหนูดึงเลย
เดี๋ยวให้น้องดึงให้เลยนะคะ เดี๋ยวให้น้องดึงให้เลย เดี๋ยวให้น้องดึงให้เลยนะคะ ส่งให้ฟรีนะพี่นะ อย่าลืมโอนยอดให้วีด้วยนะ ตัดยอด3 ทุ่มส่งให้พรุ่งนี้เลยพี่รอรับของสวยๆได้เลย พี่รอรับของสวยๆให้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งให้ฟรีด้วย อันนี้ของเอ็ดวินนะคะ เอ็ดวินนะคะ ตัวนี้ตามด้วยตัวนี้ค่ะของ Adidas อู้สวยมาก
แต่หนูลงไปแล้วแหละพี่
คอตตอน Adidas นะคะแม่ ตัวนี้ 90 กิโลค่ะ ลูกค้า ป้ายโค้ดงานญี่ปุ่นนะคะ สวยมาก ไม่คิดว่าจะทรงมันจะสวยขนาดนี้ลูกค้าค่ะ พวกงานจีบงานอะไรเงี้ยถ้ารีดแต่มันสวยมากเลย ขายได้เลยตัวละ200 ตัวละ200 250 ด้วย
ฉันมี
และอย่างพวกแบรนด์นะคะพวกแบรนด์พวกยูนี้อ่ะ พวกยูนี้พวก H&M GU นะคะ309 409 ได้เลย309 490 ได้เลยค่ะนะคะ ลูกรีวิวออ่าง11นะคะ เป็นของพี่ฟ้าหลังฝนนะ หนูให้น้องดึงให้แล้วนะแม่ หนูให้น้องดึงให้แล้วนะแม่นะ เรียบร้อยนะคะ ลูกค้า นี้เลย
คาราบาวมานาน
สวยมาก อันนี้ของ Adidas ค่ะลืมโชว์ Adidas นะสวยมากตัวนี้ เดี๋ยวต่อไปงานเซ็ต ต่อ